เฮ้ยไอ้ลูกชายมันใช้อินเทอร์เน็ตเยอะเกินไปแล้วมันดูอะไรกันวะเฮ้ยไอ้ลูกชายแกดูอะไรอยู่
อะไรพ่อ
ฮะ
ก็ก็ผมดูผมดูตูดม้านะพ่อตูดม้า
ตูดม้าเนี่ยนะ
ใช่แล้วพ่อ
แม่งนี่คือถุงขยะ in Ohio
Oh my god, he's sturdy with it.
เอาละได้เวลาโชว์เท่เตะแล้วก็เปิดขวดน้ำไปเลยชื่มกูพลาด
เอาล่ะใส่ปูลงไปเลย
ได้เลยเพื่อนปูตัวนี้ใช่ไหมกูหยอดมันลงไปแล้วโรยพริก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 
เอาล่ะไอ้ตุ๊กตาเป็ดตัวนี้ลงเรียบร้อยกูได้แน่นอนชัวร์เอาทำไมคีบเออเอาอยู่ที่เดิมไอ้เว้ยกินเบอร์เกอร์เพิ่งเสร็จอร่อยมากเลยโอ้ว้าว what's up bro อืมตูดนายงามงอนมากเลยมึงเก๋บอกอืมนักเก็ตไก่อร่อยอร่อยบนดาดฟ้าชิวๆมา
ให้เพื่อนหมูกระทะเมื่อวานอร่อยมากเลย
เอออร่อยมากโอ้
อะไรเพื่อน
หัวใจฉัน
ไม่ไม่
ไม่ไหวแล้ว
เพื่อนเพื่อนเป็นไรเนี่ยช่วยหน่อย
โอ้ยมาช่วยแล้ว
ให้
ทุกคนหลบไปได้เวลาไปโรงเรียนฮอกวอตส์แล้ว ตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่